เขาไปบินในหมู่บ้านคุณโยม เดินไปข้างหลังวัดนู้นหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะบ้านทางแดงอ่ะนี่ถูกไหมไปสองสาย กลับมาก็จะทันประมาณ7 โมงเช้าแล้วก็มาบิณฑบาตตรงข้างหน้าลานพระเจ้าห้าพระองค์ที่เราบิณฑบาตเมื่อเช้ากันอ่ะเพราะนั้นเดินผ่านเขาสองรูปสามรูปนี่เป็นธรรมดาเลย น้องสามเณรที่นี่แข็งแรงมากนะ แข็งแรงมาก ตื่นตั้งแต่เช้าสวดมนต์สวดมนต์เสร็จไปบิณฑบาตบิณฑบาตกลับมาเรียน <laughs> ทรหดมาก นะอ่ะไปต่อจ้ะ กัน เอาไปตากให้แห้งตากแห้งเนี่ยไม่ใช่ตากแดดนะตากในร่มให้มันแห้งเองแล้วก็เอาไปชงเป็นชาได้ นะครับอ่ะชิม ลองไม่ลองไม่รู้ คนละใบสองใบก็ได้สามใบก็ได้เนี่ยหญ้าหวานก็เรียกหญ้าหวาน นะครับนี่ที่มันสดๆอยู่เนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ นี่ได้นี่ได้นี่ ใบสดๆนี้เคี้ยวได้เลยครับ หวานหวาน หวานออกตา หวานออกตา อันนี้ดาวอินคา เอาไปต้มมาไปแจ่ว เอาไปกินไอ้เขาเรียกว่าไงใครชอบน้ำจิ้มไอ้จิ้มน้ำพริกเด้อ นี่ดาวอินคา นี่ดาวอินคา นี่เขาเรียกตัวดาวอินคา นี่ โอ้ยข้างหลังไม่ทัน ตัดมานี่หน่อยก็ได้จ้ะคุณโยมจ๋า <laughs> อันนี้เขาเรียกถั่วดาวอินคานี่ที่มันจะเป็นผ้าเหลี่ยมเนี่ยนะ เนี่ยเอาไปแจ่วเอาไปจิ้มเนี่ยใครชอบกินน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากเลย นะ ใครชอบฟังเพลงก็มาตรงนี้ อันนี้ ไม่เรียกดอกลำโพง <laughs> ดอกลำโพง นี่ดอกกุหลาบมันก็จะบานช่วงหน้าหนาวนี่แหละดีดี ช่วงนี้เลยพอดีเลยเนี่ย ใครอยากถ่ายรูปก็เอาเลยเรียกช่างภาพก็ได้กล้องใหญ่อยู่โน่นน่ะ ถ่ายชัดๆคมๆ สาธุสาธุ อ้าวช่างภาพเอาไหม จะได้เปลี่ยนคนถ่าย <laughs> ช่างภาพเอาได้ไหม เอาไม่เป็นไร อะไรนะ สแกนเข้าในกลุ่ม Line ที่หน้า ประตูน่ะประตูทางเข้ามันจะมี จ้ะกรอบได้เลยจะใส่ไว้จะเป็นอัลบั้มนะ แล้วก็เราก็ไปดึงเอาเลยเจอรูปใครเราก็ดึงเอาได้หมดเลยครับ สแกนเอา เข้าได้เลย ป้าเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อไม่แก่ ก็เรียกพลูคาวที่เขาเอาไปทำไอ้อะไรนะเอาไปหมักนะทำน้ำหมักนะ เนี่ยพลูคาวน้ำหมักพลูคาวที่ดังๆอ่ะ นะครับ พลูคาวพลูคาว พลูคาว ทางโน้นก็จะเป็นสวนครัวนะสวนครัวปลูก อะไรตั้งหลายอย่างเลย <laughs> ถ่ายได้อีกเยอะไม่เป็นไรหรอกมันไม่เปลืองเลย เอารูปหมู่สักรูปหนึ่งครับช่างภาพเอาตรงไหนดีหันไปทางไหนถึงจะสวย บอกเลยบอกเลย เอารูปหมู่เราเห็นกันเยอะๆหลายๆคนเนี่ย เอาทางนี้ไหมเอาเยอะยืนแผงนี้ครับแผงทางนี้แล้วก็หันหลังให้ภูเขาลูกใหญ่ๆด้วย เป็นฉากให้ภูเขาเป็นฉาก แต่รูปหมู่รูปหมู่ เรามายืนฝั่งนี้ครับยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคสวยนะ ตัวสูงๆก็ยืนข้างหลังโอเคไหมครับ โอเค สาวสาวสาวถ่ายรูปหมู่ก่อนแป๊บหนึ่ง หมดไหม หมดไหมโอเค เอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวแชร์ในกลุ่ม แชร์ในกลุ่มมากล้องใหญ่ถ่าย มาทางนี้จ้า ได้แล้ว ต้องอยู่ที่ไหน
ทางมีปีกบินมาเลย
เหนื่อยไหมคุณโยม ยังอีกเหรอ ที่ถามไม่ก่อนไม่เหนื่อย
ใช่ อันนี้เพิ่งถอดเปลือกเองนะเนี่ย
ไป ไปเรื่อยๆ
ถอดเปลือกแล้วก็มา
ก็สุดเขตรั้ววัดนะครับสุดเขตรั้ววัดก็จะแค่
ใช่มันจะสไลด์ เดินด้านข้าง เดี๋ยวกลางไอ้นี่ไว้ให้
สาธุสาธุ อ้าวช่างภาพเอาไหม จะได้เปลี่ยนคนถ่าย <laughs> ช่างภาพเอาได้ไหม เอาไม่เป็นไร อะไรนะ สแกนเข้าในกลุ่ม Line ที่หน้า ประตูน่ะประตูทางเข้ามันจะมี จ้ะกรอบได้เลยจะใส่ไว้จะเป็นอัลบั้มนะ แล้วก็เราก็ไปดึงเอาเลยเจอรูปใครเราก็ดึงเอาได้หมดเลยครับ สแกนเอา เข้าได้เลย ป้าเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อ ใส่เกียร์ต่ำนะใส่เกียร์ต่ำ ชมพู่มันร่วงหมดแล้วคุณโยมจ๋า ปกติมันดกมากเลยเนี่ย ค่อยๆเดินเด้อ ระวังระวังระวัง พอประมาณก็ไม่ ยินแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ นี่เอาจากแถวๆนี้แหละเอาไปเลี้ยง ต้นมันก็ได้ มีสะระแหน่เอาสะระแหน่ให้กินก็ ออกมาเป็นสะระแหน่ นี่ โอ้ยกินไม่ลง <laughs> ว่าเดี๋ยวนี้ชอบแล้ว
มันต้องถ่ายหน้าไง
เนี่ย ใครยังไม่รู้จักฟักแมว
คืออะไรอ่ะ
ฟักมุ้งฟักแมวนี่แหละอ่ะ นี่ ลูกมันเป็นแบบนี้ บางคนก็เรียกมะละหวาน นี่นะ เนี่ย กินได้ทั้งลูก แล้วก็ ยอดมัน เอาไปผัด น้ำมันหอย อร่อยมากนี่ ฟักแมว ที่นี่ปลูกกล้วยมันจะงามเป็นพิเศษเลยเพราะมันเป็นดินภูเขา ไม่ใช่กล้วยธรรมดาเลยกล้วยน้ำว้าว ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าวไหม <laughs> ถ้ากล้วยน้ำว้านี่หมดแรงว้าหมดแรงแต่กล้วยน้ำว้าวนี่โอ้โหตื่นเต้น เปลี่ยนชื่อใหม่เรียกกล้วยน้ำว้าว นะงามครับดินมันดีนะครับดินภูเขามันจะดี คนเขาบอกว่าถ้า กล้วยจากเขาค้อกับกล้วยจากที่อื่นรสชาติมันก็ต่างกันนะทั้งที่มันเป็นพันธุ์เดียวกัน แร่ธาตุมันเยอะ นะครับแร่ธาตุมันเยอะในดินเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์ที่เขาค้อเนี่ยนะครับรสชาติจะต่างจากที่อื่น นะครับมาดูต่อ ตรงนี้เป็นผลไม้ร้อน แต่ตัวนี้มันไม่มีลูกละ ต้นผลไม้ร้อน นี่ต้นผลไม้ร้อน นะมะไฟ ก็จะออกตามฤดูกาลแต่ตอนนี้มันไม่มีลูก แต่ตอนนี้น่าจะกินได้ก็คือ เหลี่ยมหายมันไม่มีเหลี่ยมกินได้ นะครับ ใครอยากจะชิมนะผลไม้เหลี่ยมจัดไหนมาทางนี้มานี้ ไหนผู้ชายมาขึ้นให้หน่อยดิ <laughs> เนี่ยดกมากเลยเนี่ยเก็บกินได้เลยครับไหนโยมผู้ชายมาตัวเล็กๆมาเร็วๆจัดเลย มาขึ้นได้เลยครับเอาแบ่งเพื่อนๆเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยเก็บได้หมดเลยครับแบ่งกันกิน หวาน ดกมาก โอเคเอาเก็บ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 เอา เก็บเอา ใครกินแล้วขอให้รวยตรงบันได หวานไหม หวานออกตา แหกตาสามัคคี ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวพาไปลุยป่า ไปลุยป่ากัน ตรงนี้จะชันที่สุด นะใครเข่าไม่ดีก็ยั้งๆหน่อยได้ ค่อยๆลง
ใช่เหรอ
ใครจะเข้าห้องน้ำไหม
มีนะมันมีโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวอากาศมันดีเลยนะ ถึงแม้เดินอ่ะมันก็ไม่เหนื่อยอ่ะ
เรามีห้องน้ำด้วย
ไม่หนาวเหรอไม่มีความสุขนะไม่หนาว
เป็ดสีเหลือง อ้าวแล้วว่าเป็ดสีเหลืองในการ์ตูน อ้าวเหรอ เป็ดขาวเนี้ย